Let's see my top twenty-five best look Miss Grand Thailand twenty twenty-five in Welcome Gala Dinner at สงขลา คุณคิดว่าใครปังที่สุดสำหรับธีมนี้
สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับ Patty September อีกแล้วนะคะ วันนี้แพทจะพาทุกคนมาดู top ยี่สิบห้า ที่แพทคิดว่าดีที่สุดในงาน Welcome Gala Dinner ที่ตอนนี้สาวๆผู้เข้าประกวดทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด คน ไปเก็บตัวที่จังหวัดสงขลานั่นเองค่ะ งาน Welcome Gala Dinner แพทขอเลือก ยี่สิบห้า คนเท่านั้นที่ตรงใจแพทในลุคที่ดีที่สุดค่ะ แต่รอบนี้แพทจะขอแบ่งเป็นสาม part นะคะ เพราะว่าเลือกยากมากจริงๆ น้องทุกคนใส่เต็มใส่สุด ชุดสวย perform ก็ดี สิบ คนแรกแพทจะขอให้คะแนนเป็นลุคที่สวยโก้ เรียบหรู ดูแพง น้อยแต่มาก high fashion ส่วน สิบ คนถัดมา แพทจะให้เป็นแบบออกแนวสวยงาม ใส่เต็มจัดเต็ม แล้วชุดมีความเป็น traditional ผสมผสานความเป็นไทย และอันดับสุดท้าย ห้า อันดับ แพทจะขอให้กับคนที่ฉีกออกมามีลุคเป็น star เดินออกมาแล้วโดดเด่น ไม่จำเป็นว่าต้องใส่ชุดที่เป็นในทิศทางไหน ขอให้ดูมีออร่าซุปตาร์มากที่สุด ห้า อันดับสุดท้าย เอาละค่ะ ถ้างั้นไปดูกันเลย เริ่มต้นที่จังหวัดแรกกันเลยนะคะ อันดับที่ ยี่สิบห้า ได้แก่มิสแกรนด์ภูเก็ต น้องกชเบล สรันรัตน์เผือกพิพัฒน์มาในลุคโอฮอลลีวูด มีความ glam ชุดโอเคนะคะ ใช้ได้เข้ารูป มีคลุมแบบเป็น volume ด้านหลังก็ถือว่าใช้ได้ค่ะ แพทชอบนะ โดยรวมองค์รวมดี แต่ติดแค่ผิวพอกขาวจนเกินไป แพทเลยให้ไปอันดับที่ ยี่สิบห้า ค่ะ อันดับที่ ยี่สิบสี่ ได้แก่มิสแกรนด์ฉะเชิงเทราน้องหนูวันกัลยาวันเพชรอิน โดยส่วนตัวนะคะ แพทชอบลุคของน้องหนูวันในวันนี้มากๆ ใส่ชุดราตรีสีชมพู ด้านหลังก็มีความฟูฟ่องนะคะ ทำให้น้องดูหวานขึ้นด้วย แล้วก็ silhouette ของชุดเนี่ยเข้ารูป มีความเป็น glitter เปล่งประกาย แล้วผมน้องทำเป็น curl สวยมากๆค่ะ และอีกอย่างวันนี้น้องร้องเพลงเพราะมากๆ touch ใจมากเลย เอาค่ะ ให้ไปเลย อันดับที่ ยี่สิบสี่ อันดับที่ ยี่สิบสาม ได้แก่มิสแกรนด์ ชัยนาทน้องเฟรนทวินันยั่งยืน วันนี้น้องสวยมากๆเลยค่ะ มีความออร่ามากๆ ผิวน้องขาวอยู่แล้วด้วย แล้ววันนี้ใส่มาเป็นชุดราตรีที่ออกเป็นสีน้ำทะเล มีความไล่สี แล้วก็มีความเป็น glitter ขับผิวทำให้น้องดูโดดเด่นในวันนี้ค่ะ แพทชอบมากองค์รวมเข้ากับมงกุฎดีด้วย สวยมากค่ะ อันดับที่ ยี่สิบสอง ได้แก่มิสแกรนด์แม่ฮ่องสอน น้องโฟโฟวันนี้มาในลุคที่ glam มากๆ เป็นราตรีที่ขับน้องสุดๆเลย ตั้งแต่แพทดูน้องประกวดมานะคะ วันนี้เป็นลุคที่น้องสวยเด่นที่สุดเลย ชอบมากทำให้น้องดูโตขึ้นจากอายุแค่ สิบเจ็ด ใช่ไหมคะ ถ้าจำไม่ผิดเนาะ ลุคเนี้ย grooming ทำให้น้องดูโตและมีความเป็นนางงามมากๆเลย ถือว่าวันนี้สอบผ่านค่ะ อันดับที่ ยี่สิบเอ็ด ได้แก่มิสแกรนด์ราชบุรี น้องแป้งวิการดา วันนี้คือที่สุด สับสับสับ มาในลุคนี้ถือว่า complete look ได้สวยมากดูมีความเป็น queen ผสมผสานกับความเป็นนางแบบ performance ก็ดี วันนี้แพทชอบ complete look มากๆ เหมาะกับมงกุฎแล้วชุดเนี่ย silhouette เข้ากับ body น้องมากๆ โอ้โห บอกเลยว่าให้คะแนนเต็มไปเลยค่ะ อันดับที่ ยี่สิบ ได้แก่มิสแกรนด์ลำปาง ไม่อยากจะเซดบอกเลยว่าวันนี้น้องแจนมาในลุคที่ทำให้แพท stunning มาก สีแดงสด silhouette ของชุดทำให้น้องดูเพรียวมาก บอกเลยว่าตั้งแต่ดูน้องแจนมาวันนี้คือจึ้ง สวยที่สุด ให้ไปเลยค่ะ สิบ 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 และเป็นแดงที่ถูกต้อง อยากให้น้องแจนมาในลุคนี้ตลอดเลย เพราะว่าประทับใจแพทมากค่ะ อันดับที่ สิบเก้า ได้แก่มิสแกรนด์สตูล น้องเบน วันนี้ต้องให้ เพราะว่าน้องมีความโดดเด่น ในตาแพทเนี่ย เห็นน้องเดินมาแล้วต้องร้องกรี๊ดเลย เพราะว่าด้วยความที่หุ่นน้องเนี่ย เป็นหุ่นที่ดีมากๆ ผอมเพรียวเป็นนางแบบอยู่แล้ว ขาสวย ผิวพรรณก็ผ่องออร่า แล้วมาในลุคที่สีชมพูหวานขนาดนี้ทำให้น้องมีความโดดเด่นสุดๆ ทรงผมก็ดีเข้ากับมงกุฎ และ performance ก็ดีด้วย บอกเลยว่าชอบมากค่ะ ให้ไปเลยคะแนนเต็ม สิบ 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 มิสแกรนด์สตูล มาถึงอันดับที่ สิบแปด ได้แก่มิสแกรนด์แพร่ น้องอาร์มชุติมาวันนี้คือสวยมากหวานสุด บอกเลยส่วนสูงไม่ใช่ปัญหา เพราะว่า complete look ออกมาหัวจดเท้า ดูเป็น beauty queen สุดๆ บอกเลยวันนี้น้องมาในลุคที่ดีที่สุดอีกลุคหนึ่ง เพราะน้องเนี่ยเป็นคนที่แต่งตัวออกมาแล้วดูดีเกือบทุกชุดทุกงานเลยนะคะ แคมเปญไหนน้องเอาอยู่ แล้ววันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่น้องเอาอยู่เช่นกันค่ะ และอันดับที่ สิบเจ็ด จะเป็นใครไปไม่ได้ นั่นก็คือมิสแกรนด์กาฬสินธุ์น้องไอริน oh my god beauty queen always beauty queen ค่ะ วันนี้น้องไอรินมาในลุคที่สวยสง่างาม silhouette ของชุดเข้าหุ่นเป๊ะเป๊ะเป๊ะ สับสับสับ performance ก็ให้ สิบ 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 แล้ววันนี้นะคะ แต่งหน้าสวย หัวจดเท้า complete look ได้สง่างามจริงๆค่ะ ต้องให้คะแนนเต็มไปเลยกับน้องไอริน มิสแกรนด์กาฬสินธุ์และอันดับที่ สิบหก ได้แก่มิสแกรนด์พิษณุโลก น่าจะชื่อน้องใยใหม่ใช่ไหมคะ วันนี้ประทับใจแพทมากเลยค่ะ ตรงธีมแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะมาในชุดราตรี silhouette เป็นนางเงือกเชียว สีก็สวยขับผิวน้องสุดๆ หัวจดเท้า grooming ได้ดีมาก perform ก็ดี มีหวีหรือซ่อมนี่แหละมาหวีผมด้วย ให้เข้ากับธีมนางเงือกสุดๆ น้องเอาชุดนี้อยู่ แล้วทำให้น้องสวยโดดเด่นมากๆในวันนี้ค่ะ มาค่ะ สิบ อันดับถัดมานะคะ แพทให้คะแนนเพิ่มในความที่ชุดมีความคิดสร้างสรรค์ ใช้ผ้าไทยมีความเป็นไทยผสมผสานกับชุด แล้วลุคออกมา complete ดูดี ไปที่อันดับที่ สิบห้า ค่ะ ได้แก่ มิสแกรนด์สุราษฎร์ธานี น้องโมจิโต้ ปวริศาชูสุข น่าจะใช่ ไม่น่าผิด บอกเลยว่า เลิศปังมาก ต่อให้จะเป็นหน้าม้า แต่ชุดมีความ glam ผสมความเยอะ แต่แพทเป็นคนที่ชอบอะไรเยอะไง เลยมองว่ามันดูดี อีกทั้ง performance เนี่ย ดึงดูดคนดูในงานมากๆเลย ทุกคนต้องจับมือถือมาถ่ายรูป แพทคิดว่าน้องมาในธีมที่ถูกต้อง acting ดี ชุดดี ทำให้เป็นที่จดจำค่ะ อันดับที่ สิบสี่ ได้แก่ มิสแกรนด์สิงห์บุรี บอกเลยนะคะว่าเกือบจำไม่ได้ ถ้าไม่บอกจังหวัด ทำไมสวยกระโดดแบบนี้ล่ะคะ น้องกระเต็นมาในชุดที่สวยมากๆ ชอบช่วงคออ่ะ ทำให้น้องดูสวยจังเลย สีชุดก็ทำให้น้องโดดเด่นขับผิวด้วย acting ดี performance ดี จากจะบอกว่าให้เก็บลุคนี้ไว้เลยนะคะ เพราะทำให้น้องสวยกระโดดมากๆ กับน้องกระเต็น มิสแกรนด์สิงห์บุรี อันดับที่ สิบสาม ได้แก่มิสแกรนด์พังงา โห วันนี้น้องผิดคาดมาก ปกติอาจจะดูธรรมดานะคะในแคมเปญต่างๆ แต่แคมเปญนี้สวยกระโดดมากๆ อาจจะเป็นเพราะว่าน้องเข้ากับชุดในลุคสีหวานแบบนี้หรือเปล่า ตัวชุดนะคะ มีการปัก น่าจะเป็นปักตามลายของผ้าทางใต้นะ ถ้าแพทมองไม่ผิด ประกอบกับด้านหลังมีความฟรุ้งฟริ้งเป็นผ้าตะข่ายมั้งคะ หลายๆสีทำให้เข้ากับการปัก ดูเป็นสีพาสเทลมากๆ แล้วผมหน้า complete look หัวจดเท้า ดูหวานสวยมากๆ ผิดหูผิดตา แพทเลยต้องให้คะแนนเลยค่ะ อันดับที่ สิบสอง ได้แก่มิสแกรนด์นครสวรรค์ น้องเฟริน วันนี้คือทำให้แพทนะคะ ประทับใจมาก วันนี้เข้าโพล top ยี่สิบห้า แพท เพราะความสวยโดดเลยจริงๆ แต่งหน้าดี ผมดี ชุดนี้ไม่ต้องพูดถึง ตาค้างเลย ลงทุนมาก ชุดปักสวยมาก silhouette เข้ารูปนะคะ แล้วทรงผมเนี่ยทำให้มีความเป็น curve เข้ากับชุดพอดีเลย complete look หัวจดเท้า ชุดส่งคน คนส่งชุด ส่งมงด้วยค่ะ อันดับที่ สิบเอ็ด ขอยกให้กับมิสแกรนด์เชียงใหม่ วันนี้น้องฟาบาร์บี้ทำถึงอีกแล้วค่ะ แดงไหนไม่รู้แต่แดงเนี้ยคือที่สุด วันนี้น้องมาในลุค beauty queen จ๋ามากๆเลย หัวจดเท้า สิบ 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 ชุดเนี้ยให้คะแนนเต็มไปเลย เป็นอีกหนึ่งชุดที่แพทอยากใส่มากในวันนี้ เป็นแดงที่ถูกต้อง แล้วปากแดงวันนี้ทำให้น้องดูสวยมากค่ะ บอกเลยว่าออร่าซุปตามาแรงมากในวันนี้สำหรับน้องฟ้าบาร์บี้ มาถึงอันดับที่ สิบ กันแล้วนะคะ ได้แก่มิสแกรนด์บุรีรัมย์ วันนี้น้องทำให้แพทอึ้ง ตอนแรกจำไม่ได้ว่าใคร โอ้โห เดินออกมาสวยโดดมาก มาในลุคที่สง่างาม พอรู้ว่าเป็นมิสแกรนด์บุรีรัมย์ อ๋อ โอเค น้องเขาเป็นคนที่ taste ดีอยู่แล้วค่ะ ติดโพลของแพทตลอดเลย มิสแกรนด์บุรีรัมย์เนี่ย ชุดเขาทำถึงตลอด แล้ววันนี้complete look หัวจดเท้า ทำให้น้องดูเป็น beauty queen ที่สง่างามมากๆคนหนึ่งเลยค่ะ อันดับที่ เก้า ได้แก่มิสแกรนด์ กรุงเทพมหานคร น้องคณานั่นเองค่ะ วันนี้น้องคณาก็มาใน complete look ที่สวยเช่นเคย น้องเป็นคนที่สวยโดดเด่นอยู่แล้ว ออร่าอยู่แล้ว ชุดเข้ากับน้องนะคะ มีความสวยสง่าโดดเด่น แต่แพทแอบมีความรู้สึกว่าสีน่าจะแบบสว่างกว่านี้ แต่โดยรวมก็ถือว่าใช้ได้ค่ะ ไปต่อกันเลยค่ะ อันดับที่แปด ได้แก่มิสแกรนด์นราธิวาส โดยส่วนตัวแล้วนะคะ แพทชอบชุดของน้องเขามากๆเลยนะคะ อาจจะบอกว่ามีดราม่านิดหน่อยว่าสวมฮิญาบแล้วทำไมชุดยังดูมีความแบบเป็น ซีทรู เห็นเนื้อเห็นหนัง แต่แพทไม่ซีนะคะ แฟชั่นยังไงก็คือแฟชั่นค่ะ ชุดนี้มีความผสมผสานลงตัวความเป็นไทย ความเป็นใต้ มีสวมฮิญาบ ดูเป็นสาวชาวใต้ มีความมุสลิมเบาๆเนาะ แพทน่าจะพูดถูก แต่โดยรวมแล้วเนี่ย แพทชอบมากๆค่ะ อันดับที่เจ็ด มาในธีมแพงมาก นั่นก็คือ มิสแกรนด์สงขลา มิสแกรนด์สงขลา จังหวัดเจ้าภาพนี่เองค่ะ น้องมีน่า มาในลุคที่แพทต้องเรียกได้ว่าแพงมาก เรียบหรูโก้ high fashion ผสมผสานความเป็นไทยไม่มาก ผิวออร่า หน้าผม complete look ได้ดีสุดๆ เอาไปเลยค่ะ คำว่าแพงจนซื้อไม่ไหว อันดับที่หก ได้แก่มิสแกรนด์ชุมพร น้องนิวยอร์ก สุพรรณิกานพรัตน์ มิสแกรนด์ชุมพร บอกเลยนะคะ สวย สง่า มีความเป็น queen มากๆ complete look สวย performance ก็ดี ชุดเนี่ย มีความอาจเป็นนางเงือกเบาๆ แต่ไม่เยอะจนเกินไป ชุดนี้สีทำให้น้องมีความสง่า ดูเป็น queen บางคนบอกว่าชุดสีทึมไป เข้มไปแอบจะดูมีอายุ แต่สำหรับแพทนะคะ ทำให้น้องมีความสง่างามมากขึ้น แพทชอบค่ะ ห้าอันดับสุดท้ายนะคะ ไม่คิดอะไรเยอะค่ะ ใครก็ได้ที่เดินออกมาแล้ว ออร่ากระจาย มีความเป็น star ออกมา ไม่ต้องเยอะ ไม่ต้อง acting มาก performance ไม่ต้องอะไรเยอะ ขอแค่มีความเป็น star มาที่อันดับที่ห้าเลยค่ะ นั่นก็คือ Miss Grand อุดรธานี น้องชบา วันนี้คือเซอร์ไพรส์มากๆ สวยผิดหูผิดตา ลุคเนี้ยเป็นลุคที่ถูกต้องมากๆค่ะ ตั้งแต่ออกตัวมานะคะ ทุกสื่อลงแต่รูปน้องชบาเลย เพราะว่าสวยจริงๆ ชุดมีความเป็นไทยผสมผสาน ความหวานทำให้น้องมีลุคที่ น่าจดจำแพทขอใช้คำนี้ดีกว่า บอกเลยว่าน้องชบาวันนี้ทำถึงสุดๆ ทีมดีมาก เอาคะแนนไปเลย อันดับที่ห้าค่ะ ต่อมาอันดับที่สี่ ออร่าซุปตาเป็นของมิสแกรนด์พัทลุง น้องมิเชล ออร่าจัดเต็มมาก แต่แพทคิดว่าชุดอะไม่ค่อยเท่าไหร่ เป็นราตรี แต่สีของชุดนั่นแหละค่ะ ทำให้น้องมีออร่าขับผิวสุดๆเลย performance ดี หน้าผมถูกต้อง น้อยแต่มาก เรียบแต่โก้ ส่งเสริมบุคลิก ทำให้วันนี้น้องมีออร่าซุปตาโดดเด่นอีกคนนึงค่ะ ออร่าซุปตาคนถัดไปอันดับที่สาม ได้แก่ มิสแกรนด์ลำพูน oh my god น้องโซแบม จะไม่ได้ได้ยังไงล่ะคะ ชุด คือเลิศ เรียบหรูดูแพง glam หน้าผมคือที่สุด ผิวสวยออร่ามาก ผมสวย ด้วยชุดแล้วทำให้แบบว่าน้องดูมีออร่าซุปตา เดินมานิ่งๆ เก๋ๆ cool ๆ ฟาดเรียบ เอาละค่ะ สองจังหวัดสุดท้ายแล้วนะ ใครจะเป็นอันดับสองของความมีออร่าซุปตาในวันนี้ ได้แก่ มิสแกรนด์สระบุรี น้องเกรซเจ้าจิ๋วของเรานี่เอง ดูจากภาพได้เลยค่ะ ทำไมถึงได้อันดับสอง นั่นก็คือความ glam น้อยแต่มาก เสริมบุคลิกความหวานของตัวเองด้วยชุด silhouette ที่เข้ารูปบาน เป็นเจ้าหญิง น้อยแต่มาก เรียบแต่โก้ high fashion ต้องใช้คำนี้ค่ะ และน้องเนี่ยมีความที่ตัวเล็กใช่ไหม แต่น้องอ่ะเล่นลายใหญ่มากๆ เสริมบุคลิกให้ดูแบบมีความสง่ากับความหวานรวมกัน หวานแต่สง่า ต้องยกให้เจ้าเกรซค่ะ และอันดับที่หนึ่ง ทุกคนน่าจะทายถูกใช่ไหมคะว่าแพทน่าจะให้ใคร มีคนหนึ่งที่หายไป ได้แก่มิสแกรนด์ขอนแก่น เชอเอม ไม่พูดอะไรเยอะ คนอะไรจะแพง แพง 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 ชุด silhouette เป็นราตรีนะคะ แต่ก็มีความ feeling ของนางเงือก เอาใจเจ้าภาพสงขลา หุ่นที่เป๊ะ เดินที่พอดี น้อยแต่มาก แล้วความ glow ของผิว ความแพง มันส่งเสริมค่ะ หน้าเบาๆ ผมแพงๆ ชุดเรียบโก้ จะไม่ได้ได้ไงคะ อันดับหนึ่ง เพราะความออร่าซุปตา มันเปล่งประกายอยู่ในตัวเชอเอม ในธีมของวันนี้ค่ะ แพทให้อันดับหนึ่งไปเลย เยี่ยม เอาละค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะกับ top ยี่สิบห้า คนที่โดนใจแพทในธีม Welcome Gala Dinner ที่จังหวัดสงขลา ใครไม่ได้อยู่ในโพลไม่ต้องเสียใจนะ เพราะว่ามีขึ้นมีลงค่ะ แพทไม่ได้มี bias หรือชอบใครเป็นพิเศษนะคะ ดูเอาตามหน้างานในธีมของวันนั้นวันนั้นไปเลย ใครโดดเด่นก็คือโดนใจแพทแน่นอนนะคะ แพทจะแค่พูดในถึงเรื่องลุคแฟชั่นและความสวยเนาะ ไม่อิงกับกองประกวด ไม่อิงกับดราม่า ไม่อิงกับยอดขายใดๆทั้งสิ้น เน้นแฟชั่นและความสวย ก็พอละค่ะ เพราะดูแล้วมีความสุข เอาเป็นว่าคลิปหน้านะคะ แพทจะมาในธีมของงานอะไรอีกก็ฝากติดตามด้วยนะคะ ถ้าใครชอบโพลนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามในคลิปหน้าว่าแพทจะมี อ่า ranking หรืออันดับแบบไหนมาให้ทุกคนได้ดูอีกเนาะ โอเคค่ะ แล้วเจอกันนะคะ บ๊ายบาย